สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาพบกับช่อง มาอ่านให้ฟังนะฮะ ไม่ใช่มาเล่าให้ฟัง อ่าก่อนอื่นเลยนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจช่องเราด้วยนะครับ วันนี้ครับทุกคนเราจะมาอ่านในเรื่อง ผีเปรตนะ แต่ว่าเราจะมาอ่าน เกี่ยวกับเรื่องที่ชาวเน็ตเจอมานะฮะ เดี๋ยวเรามาดูชาวเน็ตคนที่หนึ่งกันเลยดีกว่า ชาวเน็ตคนที่หนึ่ง คือบ้านเราอยู่ที่ต่างจังหวัดเป็นบ้านสองชั้น แล้วก็มีรั้วกั้น ส่วนรอบๆรั้วก็เป็นบ้านชั้นเดียว ห้องเราอยู่ชั้นสอง เราถึงกลางคืนเดินจากเตียงไปเข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำเสร็จเดินออกมากำลังจะไปปิดไฟนอน แล้วก็ได้ยินเสียงเรียกชื่อเรา จำได้ว่าเป็นเสียงผู้ชายทุ้มๆ เสียงไม่ยานแบบผีเรียก แต่จะเรียกแบบช้าๆหน่อย เขาจะพูดว่าขอกินน้ำหน่อย เราก็มองตามเสียงไป เห็นที่หน้าต่างห้องแค่ช่วงไหล่ เขาขึ้นไปใหญ่เต็มหน้าต่างเลย เท่านั้นแหละ เราวิ่งมาห่มผ้าคลุมโปงเลย ไฟห้องน้ำก็ไม่ปิด ได้ยิน ได้ยินเสียงเขาเรียกซ้ำซ้ำไปซ้ำมา พอตื่นเช้ามาก็เล่าให้พ่อแม่ฟัง ไม่มีใครเชื่อเลย ตอนนั้นเราอยู่ประมาณประถม ชาวเน็ตคนที่สอง ตอนเด็กๆเคยเจอในฝัน ตรงหน้าบ้านหลังที่เราชอบไปเล่น ฝันว่าเดินผ่านแล้วเขาแบมือ มองขึ้นไปตัวผอมสูงถึงบ้านชั้นสองเลย เป็นผู้ชายผมรึงรัง ไม่ใส่เสื้อผ้า แต่นุ่งขาดขาด พอเล่าให้แม่ฟัง แม่ก็พาเราไปทำบุญ แล้วก็อุทิศส่วนกุศลไปให้เขา หลังจากนั้นก็ไม่ฝันอีกเลย แต่แม่เล่าให้ฟังว่า เจ้าของบ้านนั้นฟังป้าคนนั้นบอกว่า บางทีก็มีคนมาเรียกป้าเหมือนกัน แต่ไม่คิดว่าจะมาให้เราฝันเห็นด้วย ตอนฟังขนลุกเลยค่ะ ทำบุญให้เขาไปเถอะ เขาไม่ได้ตั้งใจมาหลอก เขาน่าสงสารมากจริงๆ ชาวเน็ตคนที่สาม เราเชื่อค่ะ เราเคยได้ยิน เรื่องผ่านมาห้าปีแล้วค่ะ เรามานอนบ้านแม่แฟนที่สิงห์บุรี นอนชั้นล่างห้องเป็น ห้องเป็นห้องก่ออิฐ มันโล่งโจ้งมาก แต่มีประตู ตอนได้ยินเวลาประมาณเที่ยงคืนหรือว่าตีหนึ่งนี่แหละ เสียงหวีดโหย คือตอนเราเรียนอยู่ปีสองพอจะเดาออกเลยล่ะว่าเสียงอะไร นาทีนั้นคุมโปงอย่างเดียว เสียงร้องอยู่ประมาณไม่เกินหนึ่งนาทีก็หายไป เช้ามาเราไม่เล่าให้ใครฟังเลย เขากลัว เขากลัวเขาไม่เชื่อกันแม้แต่แม่แฟน ส่วนเราก็กลัวว่าแฟนเราจะกลัว แฟนเราเป็นผู้หญิงนะ เพราะเป็นบ้านเขา เราก็เลยไม่อยากเล่าอะไรมากมาย พอผ่านมาได้หนึ่งถึงสองปี รู้จักเจ้าของเพจที่เขาถือศีล เขาบอกว่าถ้าได้ยินให้แผ่บุญคุณกุศลที่เรามีไปให้เขา เพราะพวกเขาน่าสงสารมาก เราก็คิดในใจไม่ทันละ ถ้าคืนนั้นตั้งสติได้ เขาก็คงได้บุญแล้ว เพราะเราชอบทำบุญด้วย ครับก็จบไปแล้วนะ สำหรับช่องมาอ่านมาอ่านให้ฟังนะ กับประสบการณ์ที่ชาวเน็ตได้เจอมาในแต่ละคนนะฮะสำหรับคลิปหน้าครับจะทำคลิปแบบไหนผีแบบไหนหรือว่าประสบการณ์ของชาวเน็ตยังไง ก็รอติดตามช่องเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ